คนที่พิจารณาแล้วหัวไม่จรดเท้า พิจารณาได้ยังไม่ทันเลยคางเลยหลับคาที่ บางคนก็กรนด้วย แต่เราก็ไม่ว่าหรอก เพราะถือว่าร้อยวันพันปีคุณจะได้มานอนกลางวัน พอกลับไปปั๊บเนี่ยไม่ได้นอนกลางวันเลยทำงาน เหมือนหนูถีบจักรทั้งคืนทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอน ฉะนั้นการนอนสมาธิเป็นทั้งการปฏิบัติธรรมและการพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นประมาณ 3:30 นก็ให้พัก พักเสร็จแล้วเราก็พบกันอีกทีหนึ่ง 4 โมง 4 โมงเย็นนะ 16 นาฬิกา ช่วงนั้นเป็นช่วงปลีกวิเวกเพื่อการปฏิบัติ ซ้ายมือของอาตมานะโยมเห็นไหม เรามีพื้นที่อีกตั้ง 40 ไร่ ให้เข้าเงียบนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรม จนกระทั่งถึง 5:30 น ก็แยกย้ายกลับกันไปอาบน้ำ ทำกิจส่วนตัว พักยาวไปจนถึง โน่นทุ่มหนึ่งกลับมาเจอกันเพื่อดื่มน้ำปานะ ดื่มน้ำปานะเรียบร้อยแล้วทำวัดสวดมนต์เย็น หลังทำวัดสวดมนต์เย็นเรามีนั่งสมาธิร่วมกันอีก นั่งสมาธิร่วมกันเสร็จแล้วก่อนเข้านอนคืนนั้น ก็มาฟังธรรมะจากอาตมา หรือบางที อาตมาก็มีสารคดีธรรมะ มาฉายให้ดู และคืนสุดท้ายของทุกคอร์สทุกครั้ง ก็มีการฝึกเจริญมรณสติ ถ้าฝึกเต็มรูปแบบ หลังจากดูสารคดีเสร็จแล้วต้องลงไปนอนกลางสนาม ฝึกจริงๆ เตรียมตัวตายจริงๆมีกองไฟอยู่ตรงกลางด้วย แต่ว่าคณะของพวกเรานั้นเรามีเวลากันลัดสั้นมาก นะ อาตมาก็เลยย่นย่อว่าอย่างน้อยๆก็ฟังธรรมะเจริญมรณสติแล้วก็ดูสารคดี เมื่อคืนให้การบ้านเอาไว้ ว่า เมื่อได้ดูสารคดีแล้วคิดเห็นเป็นประการใด ก็คิดไว้ก่อนคืนนี้เราจะมาทบทวนนะ ทีนี้ก่อนจะไปรับประทานอาหาร เที่ยง ฉันเพลสำหรับอาตมา ก็ขอให้ข้อธรรมประกอบการปฏิบัติสั้นๆ เช้านี้เราคงได้ฝึกนั่งสมาธิบ้างแล้วใช่ไหม ได้ฝึกนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะฝึกไปเถอะ เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าได้ปัญญาก็ถือว่าได้ปัญญาถ้าไม่ได้ก็ได้บุญได้กุศลก็ไม่เป็นไร ในการฝึกสมาธิภาวนาในการฝึกสติ สิ่งที่เราต้องการจริงๆคืออะไร เราต้องการสองอย่าง หนึ่งคือความสงบ เพราะว่าเมื่อเรามีความสงบ เมื่อใจสงบ กายสงบ จากนั้นเราจะสง่า คุณโยมเคยสังเกตไหม คนที่ใจสงบ อาการทางกายก็สงบ เวลาเขานั่งเขาเดินเขาทำอะไรโยมจะรู้สึกเหมือนมีรัศมีไหม มันมีบุคลิกภาพพิเศษนะ ข้างในสงบ ข้างนอกสงบ และมีความสง่าเกิดขึ้น สอง เราได้ หรือว่าเราต้องการปัญญา ปัญญาตัวนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นจากการฟัง เกิดขึ้นจากการเรียนกับครูบาอาจารย์ แต่นั่นก็ยังเป็นปัญญาของคนอื่น ทำยังไงหนอปัญญาของตัวเราจะเกิดขึ้น เราต้องฝึกเจริญสติ ตระหนักรู้ ในทุกๆอิริยาบถ ทุกเรื่องที่คิด เวลาเรานั่งสมาธิแล้วมันคิดขึ้นมาเราก็ดูความคิด อย่าไปไล่มันนะ อย่าไปด่า อย่าไปบ่นว่าทำไมมันคิดจังเลย ฉัน เบื่อเหลือเกิน นั่งแล้วก็ไม่สงบ อย่าไปว่ามัน ถ้ามันคิดขึ้นมาโยมก็นั่งดูความคิดเฉยๆ มันจะคิดไปไหนก็ดูมันไปสิ มันไปเต็มที่แหละ เดี๋ยวมันก็กลับ เชื่อเถอะ ไม่ต้องไปผลักไสมันอะ คิดขึ้นมาก็ดูความคิด นั่งแล้วปวด ก็อย่าไปโกรธที่มันปวด ปวดตรงไหนก็ดูลงไปตรงนั้น อย่าไปบอกว่าจงหาย จงหาย จงหาย อย่านะ ดูเฉยๆว่ามันปวดตรงไหน สักพักหนึ่งมันจะซาไป มันจะหายไปเหมือนคลื่นที่มันกระทบฝั่งแล้วมันก็ไหลกลับลงไป มันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าโยมจับเคล็ดตรงนี้ได้โยมจะไม่กลัวความเจ็บปวดเลย หรือนั่งไปสักพักหนึ่งมันจะคันนะ มันจะคัน มันจะไล่ลงมาตั้งแต่ข้อเท้าสันขาหน้าท้อง ไล่ขึ้นมาจนถึงคอเหมือนกับมดมันไต่นะ มันยุบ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 แล้วมันจะขึ้นมาตามริมปากตามจมูกตามหน้าผาก ถ้าเป็นไปได้อย่าไปเกานะ มันกำลังลองของเรา เฉยๆไว้ ถ้าโยมไปเกาปุ๊บสติ พร่าไปหมดเลย สมัยแต่มาไปอยู่กับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน แม้แต่น้ำลายท่านยังไม่อยากให้กลืนเลย พอกลืนน้ำลายปั๊บเนี่ยเหมือนต้องมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ฉะนั้นเราอย่าไปกลัวเวลามันหงุดหงิดงุ่นง่านมันคันก็เยอะ ใจเย็นๆไว้ มันคันตรงไหน มันปวดตรงไหน มันชาตรงไหน ดูมันไป เดี๋ยวมันหายหมด มันเกิดได้เองนะมันหายเอง อย่าไปตกอกตกใจ มันฟุ้งเอง เดี๋ยวมันก็หายเอง เราแค่ดูเฉยๆ คำว่าดูเฉยๆเนี่ยมันมีประโยชน์มาก คนส่วนใหญ่มันเฉยไม่ได้นะ มันดูแล้วมันต้องคิดนะ โยมเชื่อไหม โยมต้องคิด อย่างโยมเห็นถ้วยชานี้ แต่มาให้ดูถ้วยชาน่ะ ดูปุ๊บ น่าจะโรงงานเชียงใหม่นะ โรงงานลำปาง มันของไทยหรือของญี่ปุ่นหรือว่ามันเป็นชาเครื่องถ้วยเบญจรงค์ โยมคิดไปไหนตัวไหนนะ บางคนมันน่าจะราคาสัก70 บาท100 บาทเต็มที่ฉันให้300นะ โยมรู้ไหมว่าโยมกำลังเข้าไปไหน ในอนาคต หรือไม่ก็อดีต นี่ เราไม่เคยสังเกตความคิดเราเลยนะ ฉะนั้นการปฏิบัตินั้น ถ้าท่านสังเกตความคิดของตัวเอง จนกระทั่งท่านเห็นว่าท่านกำลังคิดอะไร การปฏิบัติกำลังก้าวหน้าคนส่วนใหญ่มันคิดนะแต่มันไม่รู้ว่ามันคิดนะ คิดแต่ไม่รู้ว่าคิดชีวิตมันถึงได้ยุ่งอยู่ทุกวันนี้ไง ยุ่งยุ่ง คิดเหลือเกิน คิดถึงเรื่องเก่าคิดถึงความหลัง คิดถึงซีรีส์เกาหลี คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกหน้าเมียหน้ากิ๊ก หน้าดารา หน้านักการเมือง คิดถึงรองเท้าเมื่อกี้ถอดไปไหน คิดถึงวันในเต็นท์ฉันจะมีใครไปเปิดไหม คิดว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงฉันจะได้กินข้าวแบบพอดีเป๊ะไหม หรือว่าจะถูกลองของเหมือนวันนี้อีก มันก็คิดไปหมดเลย ตัวอยู่นี่แต่ใจอยู่ไหน ใจฟุ้งไปทั่วโลกเลย แต่ถ้าเราเห็นว่าเราคิดแล้วเราไปรู้ความคิดเข้าความคิดจะหยุด ความรู้สึก อยู่เหนือความคิด ถ้าเราคิดเราไม่รู้สึกถ้าเรารู้สึกเราจะไม่คิด การปฏิบัติธรรมเราเน้นความรู้สึกตัวเป็นหลักนะ ใน อดีตกาลนานมาแล้ว ที่ประเทศญี่ปุ่น มีพระใหม่รูปหนึ่งไปปฏิบัติธรรม ท่านมีความสุขมากที่ได้ประพฤติปฏิบัติ อยู่มาวันหนึ่งขณะกำลังนั่งสมาธิตอนตีห้า มีแมวมาจากไหนก็ไม่รู้มาร้องอยู่หน้ากุฏิ ท่านก็เลยลืมตาออกจากสมาธิ มองแมวแล้วก็สงสารแมวโอ้ตายละ น่ารักเนาะ หิวละสิเนี่ยลูกหิวใช่ไหมนะท่านก็พูดกับแมวนะ สักพักหนึ่ง ท่านก็เลยออกจากสมาธิแล้วก็อุ้มแมวไปหาโยมที่อยู่หลังวัด โยม ขอนมจอกหนึ่งเอาไปทำไมให้แมวนะ ท่านได้นมมาจอกหนึ่งแล้วก็เอามาให้แมว พอแมวมันกินนมเสร็จแล้วมันก็หลับปุ๋ยท่านก็นั่งสมาธิ ตอนเที่ยงวันน่ะแมวตื่นนะ ร้องอีกแล้ว พระก็ สงสารไปหาโยม โยมขอนมจอกหนึ่ง โยมก็ให้มาอีกจอกหนึ่ง ให้แมวกิน แมวกินหลับปุ๋ย พอแมวหลับท่านก็นั่งสมาธิ ตอนเย็นแมวร้องอีกแล้ว ท่านก็นึกดูเอ๊ะ วันนี้ไปขอทั้งสองรอบ ถ้าไปอีกรอบหนึ่งโดนด่าแน่ แต่ถ้าไม่ไปแมวก็หิวเราก็นั่งสมาธิไม่ได้ อุ้มแมวไปหาโยม โยม โยมเปิดประตูออกมา ไม่ต้องขอละหลวงพี่ ทำไมล่ะโยม โยมว่า หลวงพี่เอาวัวไปเลี้ยงแล้วกัน ก็เลยได้วัวมาตัวหนึ่ง เอาวัวมาผูกไว้ใต้ถุนกุฏิ ท่านก็รีดนมวัว วันแรกที่ท่านไปรีดนมวัวมาให้แมวท่านถูกวัวเตะ เพราะในชีวิตไม่เคยรีดนมวัว แล้ววัวพอมันเห็นผ้าเหลืองๆปุ๊บมันก็ไม่คุ้นใช่ไหมก็เตะท่านโอ้โหหัวโนเลย ล้มคว่ำก็มัมหงายแต่ท่านก็ทำเพราะท่านสงสารแมว รีดนมวัวอยู่ได้ 2-3 วัน ปรากฏว่าน้ำนมหมด ไปหาโยมโยม ไม่มีน้ำนมวัวละ อาตมาต้องทำยังไงเอ้า แล้วท่านไปทำยังไงอ่ะ ก็โยมให้วัวไปอาตมาก็รีดนมมันให้แมวทุกวันทุกวันอ่ะ แล้ววัวกินอะไร เอาวัวต้องกินอะไรอ่ะ ท่านไม่รู้เรื่องเลยเนื่องจากเป็นพระ โยมก็บอกท่านวัวต้องกินหญ้า หญ้าอยู่ไหนอะโยม กลางทุ่ง ไปเกี่ยวเอาสิ ท่านก็เลย ผูกวัวไว้ใต้ถุนเอาแมวไว้ในห้อง แล้วสวมงอบแล้วก็ออกไปเกี่ยวหญ้าอยู่กลางทุ่ง เกี่ยวไปเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวไปก็ไปเกี่ยวถูกมือตัวเองเข้าเลือดไหลเลย โอ้โหตายละ ตกอกตกใจกลับไปหาโยมโยมไปสอนอาตมาเกี่ยวหญ้าหน่อยเนี่ยดูดิเนี่ยมือเนี่ยล่องแล่งเลยเนี่ยจะขาดอยู่แล้วเนี่ยเกี่ยวมันเกี่ยวมือ โยมก็อุ้ยเรื่องมากจังเลย นางหนูช่วยหลวงพี่หน่อย ลูกสาวก็ออกมาสวมงอบ ไปสอนหลวงพี่เกี่ยวหญ้าอยู่กลางทุ่งเกี่ยวมาเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยวจีวรหลุด ไม่รู้ทำยังไง กลับมา ก็เลยไปหาโยมโยมอาตมาขอแสดงความรับผิดชอบ รับผิดชอบยังไง ก็ไม่รู้มันเกี่ยวไปเกี่ยวมาเราสองคนก็เลยเกี่ยวก้อยซึ่งกันและกันนะ ตกลงท่านก็ต้องได้ลาสิกขา ท่านก็ได้ลาสิกขาแล้วทีนี้ ตกลงท่านก็ออกจากวัดมาอุ้มแมวมาตัวหนึ่ง นะได้ภรรยาคนหนึ่ง นะวัวอีกตัวหนึ่ง นะท่านก็มีความสุขมากกับโลกใหม่ของท่านนะ คือท่านเห็นดอกกุหลาบในแจกันเพียงดอกเดียวอ่ะท่านก็คิดว่ามันสวยที่สุดนะท่านยังไม่เคยเห็นดงกุหลาบไง ใช่ไหม ผู้หญิงสวยที่สุดมีอยู่คนเดียวท่านก็คิดว่าดีที่สุดแล้วโอ้โห ช่วงโปรโมชั่นเข้าใหม่ประมาณนั้นทิศศึกใหม่มีความสุขเหลือเกินนะ ต่อมาปรากฏว่ามีลูก พอมีลูกแล้วเนี่ย พอหลังโปรโมชั่นแล้วภรรยาไม่เอาแล้ว ไม่เลี้ยงเลย ยกให้สามีเลี้ยงลูก สามีต้องเลี้ยงลูกและตรงนั้นเขาถึงได้รู้ว่านรกมีจริง หลังโปรโมชั่นและออปชั่นต่างๆไม่เหลือ ยึดคืนหมดเลย ต้องเลี้ยงลูกเองต้องหาอยู่หากินเองต้องไปเกี่ยวหญ้า เลี้ยงวัวต้องรีดนมวัวเลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งแมวเลี้ยงทั้งตัวท่าน ภรรยาก็เป็นเล่นไพ่เป็นหลักเลย ลูกร้องขึ้นมาก็ ปลอบเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง กลางคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแทบล้มประดาตายแล้วต้องหาเงินมาป้อนมือภรรยา ป้อนเท่าไหร่เธอก็ไม่อิ่มเธอก็ไม่พอเท่านั้นยังไม่พอมีเรื่องตบมีเรื่องตีตบตีทีไรทิศศึกใหม่ก็แพ้เพราะว่าภรรยานั้นเจนเวทีกว่าเยอะนะ วันหนึ่งเมื่อภรรยาหนีไปเล่นไพ่ลูกร้องขึ้นมาอาหารก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีจะกรอกหม้อ ทุกข์แทบล้มประดาตาย ท่านถึงร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้แล้วในที่สุดก็ม้อยหลับไปทั้งลูกทั้งพ่อ ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งท้องร้องจอกจอกจอกไม่รู้จะทำยังไง มองหาแมวก็ไม่เจอมองหาเมียก็ไม่อยู่ทั้งแมวทั้งเมียหายหมดเลย เลยอุ้มลูกน้อยกลอยใจ ต้นตอของความทุกข์ เดินลัดเลาะออกจากบ้านไปเดินมาเดินไปใจลอยไปเรื่อยทุกข์ตรมกบไหม้แทบล้มระดาตาย ไม่นึกว่าหลังโปรโมชั่นแล้วเนี่ยฉันจะต้องมาเลี้ยงทั้งแม่ของภรรยาเลี้ยงภรรยาเลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกโอ้ยทุกข์เหลือเกินทุกข์หนอ ทุกข์หนอภาวนาไป แล้วยังไงก็ไม่รู้ก็ปุบปับก็เดินเข้าวัดไปโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว เดินเข้าวัดท่านก็ไปหยุดยืนอยู่หน้าโบสถ์โอ้เราเคยบวชอยู่วัดนี้ เราเคยนั่งสมาธิอย่างมีความสุข แล้วตอนนี้ความสุขมันไปไหนหนอ เดินไปเดินมาเดินมาลัดเลาะไป จนกระทั่งไปถึงท้ายวัด ไปเจอกุฏิตัวเองเข้า โอ้ ในอ้อมแขนก็อุ้มลูก มองกุฏิตัวเองมองไปเยอะเลยมันไม่มีคนอยู่ โอ้เราเคยอยู่กุฏินี้เราเคยลุกมานั่งสมาธิอย่างมีความสุข โอ้เราอยากกลับไปมีความสุขอย่างนั้นเหลือเกิน เอ๊ะ แล้วความสุขอย่างนั้นมันหายไปจากชีวิตเราตั้งแต่เมื่อไหร่ พิจารณาไปพิจารณามา ก็ไปเห็นแมวตัวเดิมนอนอยู่บนขื่อ นึกขึ้นมาได้อ๋อฉันเข้าใจแล้วความสุขฉันมันหายไปเพราะแกตัวเดียว นิทานพุทธปรัชญาเซนจบตรงนี้ เห็นได้ยัง ยังว่าปัญหาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแมวได้อยู่ตรงไหน อยู่ที่พระรูปนั้นท่านใจลอย ถ้าใจลอยแล้ว เราจะพลาด เราจะไม่รู้ว่าแท้ที่จริงอะไรคือ หน้าที่ที่แท้จริงของเรา ก็ในเมื่อท่านเป็นพระ ท่านก็ต้องเป็นพระให้ดีที่สุดใช่ไหม ทีนี้พอท่านลืมไปนิดเดียวท่านก็เลยไปเลี้ยงแมว พอเลี้ยงแมวปั๊บ ท่านก็มีภาระเพิ่มขึ้น จากนั้นภาระมันก็เพิ่ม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 สุดท้ายก็ต้องเลี้ยงทั้งแมวต้องเลี้ยงทั้งเมีย ในที่สุดท่านก็ได้บรรลุสัจธรรมมาอ๋อถ้าฉันไม่ตามแมวตัวนั้นไปนะ ความสุขยังอยู่ไหม ยังอยู่ครบแต่เพราะท่านตามแมวตัวนั้นไป เราทั้งหลายในที่นี้ เคยเดินตามแมวตัวนั้นไหม เราต่างมีแมวกันคนละตัว มีไหม ที่บ้านมีกี่ตัว อะไรก็ตาม ที่โยมกำลังตามมันต้อยต้อยต้อยแล้วมันริบเอาความสุขจากชีวิตไปทั้งหมดอะ แมว และแมวบางตัวไม่ได้กิน3 มื้อนะ และไม่ได้กินแค่อาหารนะกินเงิน กินเวลา กินสุขภาพ กินความคิด กินสติปัญญา กินความสุข ท่านทั้งหลายต้องพิจารณา แมวบางตัวท่านต้องปล่อยมันบ้าง กลับไปเนี่ย ไปปล่อยแมว มีแมวบางตัวที่ท่านต้องดูแล จำกัดขอบเขตลงไปว่าจะดูแลแมวได้กี่ตัว อายุอย่างเรานี้ เวลาอย่างเรานี้สุขภาพอย่างเรานี้การงานอย่างเรานี้ จะดูแลแมวได้กี่ตัว จำกัดลงมา เรามีเวลาจำกัด คงเที่ยวทำทุกอย่างไม่ได้ อะไรคือภาระหน้าที่ที่แท้จริงของเรา โฟกัสอยู่กับสิ่งนั้น จำเพาะเจาะจงอยู่กับสิ่งนั้น อย่าให้แมวคือความคิดอย่าให้แมวคือสิ่งซึ่งไม่จำเป็นสำหรับชีวิต แต่มันเผอิญหลุดเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วมันมาชักมาลากมันนำเราไปพลอยทำให้เราต้องเสียเวลาไปครึ่งค่อนชีวิต และทำให้ชีวิตทุกข์โดยใช่เหตุ แมวตัวสำคัญที่สุดไม่ใช่แมวที่อยู่ข้างนอก แต่คือแมวที่ชื่อความคิด และคือความคิดที่ชื่อความฟุ้งซ่าน ตามมันไป ทุกข์แทบตายกันทั้งนั้น ทำยังไงหนอทำยังไงหนอเราถึงจะสามารถ อยู่กับปัจจุบันขณะเพื่อหลุดออกมาจากความคิดได้ มันเติมการเจริญสติลงไปในชีวิตประจำวัน ทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูด ทุกครั้งที่เคลื่อนไหว พยายามรู้ พยายามรู้ และในการพยายามรู้อย่าไปเครียด ถ้าโยมสังเกตนะ โยมจะเห็นว่า อาตมามีงานเยอะมาก นะ เมื่อกี้ที่มาช้าก็เพราะว่านำคณะของกวีรัตนโกสินทร์กวีซีไร เดินชม อาณาบริเวณ ขึ้นไป เรือนแขกแก้วก็มีโยมรออยู่อีกเกือบร้อย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะมีภารกิจเยอะ โยมก็ถามว่าเอาเวลาไหนมาปฏิบัตินะ ก็ชีวิตอยู่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่น ปฏิบัติตอนมีชีวิตไง บางครั้งที่อาตมาจัดคอร์สภาวนาอย่างนี้ อาตมาก็ ปฏิบัติไปพร้อมๆกับพวกเรา มีอยู่คืนหนึ่งอาตมานอนตอนตีหนึ่งแล้วอาตมาก็ฝันว่าอาตมากำลังดูความคิดอยู่ กำลังดูความคิด พอตื่นมาตอนตีสี่ตื่นก่อนระฆัง ปรากฏว่าการดูความคิดในฝันกับการดูความคิดในขณะตื่นมันต่อเป็นเรื่องเดียวกันจึ๊บ พอจิตดวงแรกตื่นปั๊บ เข้าสู่โหมดการปฏิบัติทันที นี่คือการปฏิบัติต่อเนื่อง แม้กระทั่งในฝันมันก็ยังฝันว่าปฏิบัตินะ พอตื่นปุ๊บอาตมาดูจิตต่อเลย โยมก็มาถามว่าท่าน ไปเข้าคอร์สบ้างไหม เขาเป็นนักปฏิบัตินะปฏิบัติมาเป็น10 ครั้ง10 คอร์ส พระอาจารย์ไปเข้าคอร์สบ้างไหมเนี่ยงานเยอะอย่างเนี้ย อาตมาก็เลยบอกว่าจะต้องไปเข้าคอร์สทำไมก็อาตมาอยู่ในวัดอยู่แล้ว อาตมาก็ปฏิบัติอยู่นี่ไง ก็ไม่เห็นท่านปฏิบัติ อาตมาก็ถามว่าโยมคิดว่าอะไรคือการปฏิบัติ ก็ต้องไปเข้าคอร์ส อาตมาเลยบอกว่าโยม ปฏิบัติไม่ใช่ที่วัด ปฏิบัติลงไปที่ชีวิตที่เนื้อที่ตัวของเรา เมื่อเราเดินผ่านกลางสนามอย่างนี้อาตมาก็ปฏิบัติได้ เมื่อเรานั่งอยู่เฉยๆอาตมาก็ปฏิบัติได้ นั่งรถนั่งเครื่องบิน ฉันอาหาร เราก็ปฏิบัติทั้งนั้น มีปีหนึ่งมี นักข่าวคนหนึ่งไปถามท่านติชนันฮัน พระเซน ซึ่งสอนวิปัสสนาแบบเดียวกับเถรวาทนี่แหละสอนการเจริญสติ ท่านกำลังทำสวนอยู่ ท่านพรวนดินผักกาดอยู่ เขาไปถามว่า โอ้โหท่านอาจารย์ ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกทำไมเอาเวลาที่มีอยู่ แสนน้อย มารดน้ำพรวนดิน สวนผัก ทำไมท่านไม่ไปเขียนกวี มันยั่งยืนกว่า ท่านติชนัทฮันก็ตอบว่า ก็นี่แหละ การพรวนดินนี่แหละ การทำสวนนี่แหละคือการเขียนกวี เพราะอะไรล่ะ การเขียนกวีนั่นน่ะ มันเป็นน้ำหยดสุดท้ายน้ำที่มันจะเต็มแก้วมันเต็มเพราะหยดสุดท้ายได้หยดไหน มันเต็มเพราะว่าหยดก่อนหน้านั้นนั้น มันต่อเนื่องกันมาใช่ไหม เช่นเดียวกัน การปฏิบัตินะโยมอย่าไปคิดว่าไปปฏิบัติที่วัดแล้วครั้งเดียวจบมันไม่ใช่หรอกโยมจะต้องทำไปเลยในชีวิตของโยมล่ะ อยู่ที่ไหนเราก็ทำของเราไปแต่มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปประกาศให้ใครรู้ว่าฉันกำลังปฏิบัติ มันไม่จำเป็นหรอก การปฏิบัตินั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องกวดขันเอากับตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปกวดขันกับคนอื่น บางคนปฏิบัติเพื่อกวดขันคนอื่น ฉันปฏิบัติแล้วเธอปฏิบัติหรือเปล่า สู้ฉันไม่ได้ฉันนึกเข้าวัดประจำ ถ้าอย่างนี้คือยังไม่ได้เรื่องเลย ปฏิบัติเพื่อดูตัวเองไม่ใช่เพื่อดูคนอื่น นะเพราะฉะนั้นอย่าไปแข่งกับคนอื่น และก็อย่าไปแข่งกับตัวเอง ถ้ายังแข่งอยู่มันก็ยังไม่พ้นแพ้พ้นชนะมันก็ยังทำด้วยกิเลสอยู่ เราแค่ดูแค่รู้ทำไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้ามันทำถูกต้องมันก็ดีขึ้นดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้ามันไม่ถูกต้องมันก็ยังเท่าเดิม ก็เท่านั้นเอง ถ้ามันดีขึ้น สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือโยมจะเป็นคนใจเย็น เกิดอะไรขึ้นโยมไม่ค่อยเอะอะมาเทิง รับได้ ใจเย็น ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นปกติ อาการตกอกตกใจตาลีตาเหลือกไม่ค่อยมีมีแต่ความเข้าใจเกิดอะไรขึ้นก็มีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเข้าใจมีแต่ความเข้าใจ ลูกร้องก็ไม่โกรธละ ลูกล้มก็ไม่ด่าละ ลูกทำของแตกก็ไม่ด่าละ มันมีแต่ความเข้าใจเข้าใจเข้าใจภาษาพระเรียกว่าตถตา นี่ปัญญาอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเติมสติเข้าไปทีละนิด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  ทุกเรื่องที่คิดทุกกิจที่ทำทุกคำที่พูดทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ถ้าเราพยายามที่จะรู้อยู่เสมอ โยมจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เรารู้ของเราเองว่ามันดีขึ้น เราจะมีอารมณ์ที่ดี สดชื่นรื่นเย็น กลายเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆ ขึ้นต่อวัตถุน้อยหรือแทบไม่ได้ใช้วัตถุอะไรเลยก็มีความสุข นั่งเป็นสุขนอนเป็นสุขกินเป็นสุขตื่นเป็นสุขหลับเป็นสุข ผลของการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ผลของการที่เอาแมวออกไปจากชีวิต พระหนุ่มรูปหนึ่งไปบวช หลวงลุงของท่านเป็นเจ้าอาวาส มีอยู่วันหนึ่งท่านถวายงานพัดหลวงลุงอยู่เบื้องหลัง พัดใบตาลพัดอยู่หลวงลุงนั่งสมาธิเข้าเงียบ ท่านก็คิด ออกพรรษาแล้วต้องลาสิกขา ลาสิกขาแล้วก็ต้องแต่งงานแต่งงานก็ต้องมีลูกมีลูกก็ต้องเลี้ยงลูกถ้าลูกร้องไห้ ก็ต้องปลอบแต่ถ้าปลอบแล้วไม่อยู่ต้องทำยังไง จิตมันก็ตอบมาบ้างก็ต้องตีบ้างนะ ทันใดนั้นท่านก็เอาพัดใบตาลตี กกหูหลวงลุงพวก หลวงลุงกำลังเคลิ้มเข้านิพพาน ลืมตาตื่นทำไมแกตีฉัน นะพระหลานบอกผมตีลูกครับ เห็นไหม ท่านอยู่กับปัจจุบันขณะไหม ไม่อยู่แล้วท่านอยู่ไหน ในอนาคต คำว่าปัจจุบันขณะคือ ตัวอยู่ไหน ใจอยู่นั่น กายอยู่กับกิจ จิตอยู่กับงาน ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะเราไม่หลุดเข้าไปในความคิดหรอก และคนที่ไม่หลุดเข้าไปในความคิด เป็นคนที่ตัดกรรมได้ เพราะกรรมเก่าเข้าทางความคิด ถ้าเราทำกรรมชั่วไว้มากๆเราไปคิดถึงมันเราจะทุกข์ มันเคยจบมาเมื่อ10 ปีแล้วมันเคยทำให้เราน้ำตาไหลเมื่อ10 ปี แต่มาคิดถึงปีที่10น้ำตายังไหลอยู่ ถามว่าน้ำตานั้นไหลตรงไหนไหลตอนนี้แต่ความผิดพลาดเกิดตอนไหน10 ปีที่แล้ว อดีตมันยังย้อนมากรีดปัจจุบันได้อยู่ โง่หรือฉลาด โง่มาก แล้วพวกเราเคยถูกอดีตกรีดปัจจุบันไหม เนี่ยริ้วรอยเพียบเลย ฉะนั้นพยายามอยู่กับปัจจุบันนะ มันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยเวลาครูบาอาจารย์พานั่งสมาธิก็นั่งดูลมหายใจนั่นคืออารมณ์ของปัจจุบัน ความเจ็บความปวดคืออารมณ์ของปัจจุบันความคิดคืออารมณ์ของปัจจุบัน การเดินการนั่งการนอนการขบการฉันการทาน ทุกสิ่งทุกอย่างเราแค่ดูแค่รู้ แค่ดูแค่รู้ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นณปัจจุบันขณะคืออารมณ์ปัจจุบัน และอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าการเจริญสติ นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหล่อเลี้ยงอารมณ์เช่นนี้เอาไว้ เดี๋ยวภาคบ่ายก็อย่าลืมนะเรา มีการแยกปฏิบัติเดี่ยวเพื่อให้โยมไปเรียนรู้ การนั่งดูใจตัวเอง ตรงในร่มไม้ไผ่พงนี่แหละ ฉะนั้นวันนี้ภาคเช้าพระอาจารย์ก็ให้กุศโลบายไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอโมทนาสาธุการทุกท่านทุกคน ให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเทอญ